ตอนกลางวัน ฉันคือมาริเน็ตเด็กสาวธรรมดากับชีวิตธรรมดาแต่มีบางอย่างเกี่ยวกับฉันที่ไม่มีใครรู้เพราะฉันมีความลับ ทุกอย่างเรียบร้อยไหมนีโน่
ได้ข้อความก็รีบมาเลย
เอเดรียนกำลังจะสอนบินกลางให้ฉันเออหมายถึงภาษาจีนกลาง
สถานการณ์ร้ายแรงมากเพื่อนฉันเราต้องให้นายช่วยเอเดรียน
เออก็ได้ให้ฉันทำอะไรอ่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกว่ามาทำไม
อืม
อย่างที่รู้แซนคือแม่น้ำมันทำหน้าที่เหมือนสายพานส่งของอะไรก็ตามที่ตกลงไปยังทะเลรวมไปถึงขยะพลาสติกด้วย
ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันมีพลาสติกในแซนมากขนาดนี้
พลาสติกมีอยู่ทุกที่รวมถึงเสื้อผ้าของเรา
ถ้าไม่มีใครแก้ปัญหาพลาสติกนะใครจะทำอ่ะ
อืม
ใช่แล้วละดังนั้นเราถึงจะต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวของเราเอง
เราจะเปลี่ยนเรือนบ้านนี้ให้เป็นโรงบำบัดน้ำเสียแบบรักธรรมชาติ
ซึ่งจะทำให้เราขัดขวางวัตถุพลาสติกหลายชิ้นที่ตกลงในแซนและทำมันปนเปื้อน
ปัญหาก็คือพลาสติกมันไม่ย่อยสลายเนี่ยสิ
เราเป็นคนใช้พลาสติกแล้วมันจะไปตกค้างอยู่กับสิ่งแวดล้อม
และมันก็มีหลายรูปแบบด้วยนะ
แย่ที่สุดเลย
เมื่อเช้านี้สถานการณ์มันแย่ลงไปอีกนะ
ถ้าเป็นแบบนี้เรือบ้านของฉันจะจมแน่เลย
เราได้ตรวจพบขยะพลาสติกที่เพิ่มจำนวนขึ้นในแซนทั้งหมดมาจากผลิตภัณฑ์เดียว
ผลิตภัณฑ์เดียวเหรอหมายความว่ายังไง
ศาลาว่าการปารีสตัดสินใจติดตั้งตู้จ่ายไปทั่วเมืองเพื่อขายนี่
ข้างนอกนี่มันร้อนจังมองหาพัดมือถือน่ารักพวกนี้สิ
และในเมื่อมันราคาไม่แพงเราก็เปลี่ยนอันใหม่ได้ตลอดเวลาเลยล่ะ
แล้วเราก็จะได้รู้สึกแตกต่างในทุกๆวันมอร์โฟแฟนออกแบบโดยแกเบรียลเป็นเครื่องประดับที่ต้องมีเพื่อสู้กับความร้อนมีขายทุกๆที่ผลงานสร้างของเบอร์แทรนคิง
ขอโทษนะคือฉันไม่รู้เรื่องนี้เลย
เรารู้ว่ามันคือตัวจำลองของนายไม่ใช่ความผิดนายเอเดรียน
เครื่องยนต์รับไม่ไหวแล้วมันมีพลาสติกต้องกำจัดมากไป
เราต้องสละเรือแล้วลาวลูกเรือ
ดังนั้นเราต้องการนายนะเพื่อนพัดมือถือพวกนี้คือตัวสร้างภัยให้ธรรมชาตินายต้องคุยกับพ่อของนาย
อ๋อ ก็รู้จักพ่อฉันนี่เขาไม่ฟังฉันหรอกนะ
ถ้าเกิดเราแก้ปัญหาด้วยทางอื่นล่ะโดยการไปที่ต้นเหตุของปัญหาไง
ถาดมาการองพลาสติกสิบกล่องเค้กพลาสติกสำหรับตกแต่งยี่สิบกล่องป้ายฉลากขนมปังพลาสติกร้อยกล่องและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดถุงพลาสติกหนึ่งหมื่นถุง
โอเคพ่อเราจัดการให้
โอ้
พวกลูกแน่ใจนะว่าโอเคนะ
เราโอเคค่ะลูกสาวช่วยครอบครัวและเพื่อนๆช่วยเพื่อนๆงั้นเพื่อนๆช่วยเพื่อนๆช่วยพ่อแม่เพื่อนๆใช่ไหมพ่อแม่เออหมายถึงเพื่อนๆ
และถุงลูกกวาดพลาสติกหมื่นถุงสำหรับดูแปงเฉิงเบเกอรี่อยู่นี่หมดแล้ว
ขอบคุณค่ะอ๋อขอโทษนะคะเราขอไปพบกับเจ้านายของคุณได้ไหม
คุณเบอร์เทรนคิงราชาแห่งพลาสติกเหรอ <laughs> ไม่เขาไม่เคยมาที่นี่พวกเจ้านายอยู่บนนั้นบนยอดของบันไดทางสังคม
แล้วเราจะหายอดของบันไดทางสังคมได้ยังไง
พลาสติกนั้นช่างแสนวิเศษ สรุปอีกรอบขณะทีมส่งของจะหลอกล่อยามทีมทำความสะอาดจะเข้าไปที่ทางเข้าคนงาน
โดนพบตัวแล้ว
เป็นไปไม่ได้ชุดปลอมตัวนี่ไม่มีใครตรวจจับได้หรอกนะเออเออผมเหรอ
นาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมหรอกคุณคงจะเข้าใจผิดแน่นอน
นายนายคนบนพัดใช่ไหม
เออ
ใช่นี่เขาล่ะเอเดรียนอาร์เกรสตัวเป็นๆแจ๋วไปเลยนะ ทีนี้เราทุกคนที่ตรงนี้นะจะต้องมาส่งเขาให้ไปเข้าประชุมกับคุณเบอร์แทรนคิงล่ะ
ได้ใช่แล้วผมเออ
มาคุยเรื่องแคมเปญโฆษณาแคมเปญใหม่สำหรับมอร์โฟแฟน
ใช่
เราคือทีมส่วนตัวที่เอ่อมาส่งและทำความสะอาดผู้คน
งั้นก็ได้แต่ก่อนอื่น ขอลายเซ็นได้ไหม
ว่ามาเลยสิ
เรารู้ว่าการประดิษฐ์พลาสติกมันมีประโยชน์มันถูกสร้างมาให้แข็งแรงแล้วก็เบาและการสร้างขึ้นมาก็ไม่แพงดังนั้นบริษัทของคุณจึงทำสินค้าที่เราใช้ทุกวันให้เป็นพลาสติกออกมาเยอะ
ๆอืม
มันทำให้เกิดความก้าวหน้าทางการแพทย์มันช่วยให้อาหารคงความสดได้นานขึ้นและมันก็ช่วยให้เราถือของได้ง่ายขึ้น
ปัญหาจริงๆของมันคือพลาสติกถูกสร้างมามากไปและของหลายอย่างถูกใช้เพียงครั้งเดียวก่อนจะถูกโยนทิ้งไป
ของอย่างถุงพลาสติกห่ออาหาร
และมอร์โฟแฟนของคุณ
ที่เราอยากพูดก็คือขอให้คุณช่วยหยุดมลพิษพลาสติกนี่นะครับ
คุณสามารถเริ่มจากทำพัดจากวัตถุที่ทำลายได้ง่าย
ใช่ที่ย่อยสลายตามธรรมชาติได้
โลกจะไม่เปลี่ยนถ้าเราหรือคุณไม่ทำอะไรคุณพลาสติกเออคุณเบอร์แทรนเออคิงหมายถึงคุณราชาแห่งพลาสติก จบค่ะ
เป็นการนำเสนอที่ชัดเจนที่สุดที่เคยได้ฟังและแน่นอนพวกเธอพูดถูกผู้คนซื้อสินค้าพลาสติกถูกๆทิ้งมันไปและกลับมาซื้อของพลาสติกเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรื่อยๆใช่ใช่ถูกต้องเลยสุดยอดแต่ นั่นแหละประเด็น อย่าเข้าใจผิดนะเราตั้งใจให้เป็นแบบนั้นมันคือวงจรที่แสนวิเศษของการโยนทิ้งและซื้อใหม่เพื่อทำเงินให้ฉันถ้าไม่โยนของทิ้งและซื้อของใหม่อีกครั้งงั้นฉันเบอร์แทรนคิงก็คงไม่ใช่ราชาแห่งพลาสติกดังนั้นฉันจะไม่มีทางเปลี่ยนวิธีแน่นอน คิดสิคิดว่าปากกาของพวกเธอทำจากอะไร ใช่แล้วพลาสติกแล้วแหวนอะไรแอนส์ล่ะเป็นไปได้ไหมว่าพวกมันเองก็ทำมาจาก
พลาสติก
ถูกต้อง
ใช่ฉันชนะสุดยอดแต่แล้วได้รางวัลอะไรล่ะ
พลาสติก แล้วหุ่นของนายล่ะมันทำมาจากอะไร
ฉันรู้ฉันรู้ทำมาจาก
ผมเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงปัญญาและผมทำมาจากเรซินที่ย่อยสลายได้ไม่ใช่พลาสติก
เอาละได้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบแต่พลาสติกของฉันสมบูรณ์แบบมันอยู่ได้ตลอดกาลและยิ่งมีพลาสติกรุกรานโลกมากแค่ไหนฉันคนนี้เบอร์แทรนคิงราชาแห่งพลาสติกก็จะรวยขึ้นถ้าทำได้ฉันอยากให้ตัวเองเป็นพลาสติกด้วยซ้ำ พลาสติกมันช่างแสนวิเศษ
ราชาแห่งพลาสติกทำให้ความกระตือรือร้นของเราหายไป เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลย
เราไม่มีทางอยู่เฉยโดยไม่ทำอะไรเลยแน่
แต่ชาวปารีสชอบมอร์โฟแฟนนะเพื่อนตัวน้อยการทิ้งตู้กดเหรียญที่ติดตั้งโดยศาลากลางทั่วปารีส
ก็จะทำให้มลพิษลดลงได้นะคะ
แต่มันจะทำลายภาพลักษณ์ของฉันได้นะ
ขนาดในเสื้อของเรายังมีพลาสติกและในพัดมือถือที่พ่อออกแบบด้วยพ่อช่วยเราเกลี้ยกล่อมเบอร์แทนคิงได้
รู้ไหมเอเดรียนนักออกแบบที่ยิ่งใหญ่ต้องประนีประนอมบ้างพัดพวกนี้มันเป็นแค่กระแสเพื่อให้แบรนด์กาเบรียลเป็นที่รู้จักพอความร้อนหมดไปมันก็หายไปแล้วล่ะ
เออพวกมันจะสร้างปัญหาให้สภาพแวดล้อมไปหลายศตวรรษเลยนะครับ
ดีใจที่ได้คุยกับลูกนะเอเดรียนงั้นก็ขอตัวก่อนพ่อมีงานต้องทำ
อืม พ่อของฉันไม่ยอมฟังฉันเลยสักนิด
อืมเออ เดี๋ยวก่อนเรายังมีอีกวิธีหนึ่ง
ฉันรายงานสิ่งที่เบอร์เทรนคิงทำในรายการข่าวของฉันไม่ได้
แต่ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าราชาแห่งพลาสติกคือราชาของช่องทีวีของเราด้วยเงินจากการโฆษณาของเขาทำให้เราอยู่ต่อได้นะ
แต่ถ้าคุณไม่พูดผู้คนจะไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเขามันสร้างปัญหามลพิษนะได้โปรดนาเดียทำเพื่อมานอนเพื่อโลกที่เธอจะโตขึ้นมา
ถ้าฉันทำแบบนั้นโลกที่เธอโตมาจะเป็นโลกที่แม่เธอไม่มีงานทำ ฉันขอโทษมาริเน็ต
อืม
นี่พี่กับแม่กำลังโกรธกันเหรอ
ไม่ได้โกรธจ้ะมานอน
อย่าเพิ่งตกใจนี่ข่าวด่วนค่ะ มอร์เฟอร์แฟนออกแบบโดยกาเบรียลเป็นเครื่องประดับที่ต้องมีในความร้อนแบบนี้ มีขายทั่วทุกที่
กำลังจะเริ่มแล้ว
อีกสิบสองวิ
ทุกคนพร้อมไหม
อย่าเพิ่งตกใจนี่ข่าวด่วนค่ะ ข่าวแรกของเรารายงานโดยคลาร่าคอนทัสเกี่ยวกับคลื่นความร้อนครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในปารีสเป็นอาทิตย์แล้ว ตลอดเดือนมิถุนายนจะมีอากาศ
ขอโทษที่ขัดข่าวของทุกคนค่ะ หนูมาริเน็ตและสองสามวันมานี้ หนูกับเพื่อนๆได้พยายามเรียกร้องให้คนที่มีอำนาจสั่งการได้มาสนใจถึงปัญหาร้ายแรงนี้ แต่ว่าไม่มีคนไหนสนใจเราเลย
มาริเน็ต
มันมีปัญหาใหญ่ที่กำลังส่งผลร้ายแรงกับดาวของเราตอนนี้ เรากำลังพูดถึงมลพิษพลาสติก
และถ้าเราไม่ทำอะไร มันก็จะมีพลาสติกมากกว่าปลาในทะเลแน่นอน
ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของเราโดยด่วน
ไม่ว่าจะอยู่ไหน เราต้องรับผิดชอบการกระทำของเรา เราสามารถเลือกของที่เราใช้ทุกวันให้ดีๆได้
พัดพวกนี้ถูกแจกจ่ายไปทุกๆเมืองทั่วโลก ผลิตโดยพลาสติกราคาถูกที่ไม่ทนทาน
แทนที่จะใช้ครั้งเดียว มันควรใช้ได้หลายครั้งและย่อยสลายตามธรรมชาติได้ พัดนั่นสร้างโดยใช้ไผ่ก็ได้อย่างอันนี้
มันสวยงามจนอยากเก็บมันไว้ตลอดไปเลย
เรามาช่วยกันเรียกร้องให้ผู้มีอำนาจเปลี่ยนไปเลือกใช้วิธีที่มีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่านี้ เพื่อโลกในวันพรุ่งนี้ที่ถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่เราเลือกในวันนี้
การเรียกร้องโดยคนหนุ่มสาวจากทั่วโลกนี้ ซึ่งหลายคนคงได้เห็นในการถ่ายทอดสดเมื่อวานนี้ทางช่องของเรา ซึ่งผู้คนต่างมีปฏิกิริยาต่างกันไป
พูดจริง ๆ นะ ผมก็ไม่รู้เลย แต่ทันทีที่ผมได้รับข่าว ผมก็สั่งให้ถอนตู้จำหน่ายมอร์เฟอร์แฟนออกจากปารีสทันที เมืองของผมจะเป็นด่านหน้าในการสู้ให้มลพิษเออหมายถึงเออต่อต้านมลพิษนะ
ผมขอยืนยันว่าผมไม่รู้จริง ๆ ที่ความสามารถของผมถูกนำไปใช้ผิดๆโดยบริษัทที่สร้างมลพิษ
ช่วงสองสามวันนี้เราจะคอยติดตามผลของการปฏิวัติต่อต้านพลาสติกนี้กันค่ะ
ไอเดียของเธอฉลาดมากมาริเน็ตเธอเก่งจริง
ถามจริงกาเบรียลทำไมนายถึงโกหกออกทีวีล่ะ ก็รู้นี่ชื่อเสียงฉันจะพังหมด
ไม่เอาน่า นายก็แค่จะรวยน้อยลง เดี๋ยวนายก็ชินไปเอง
ฉันจะบอกทุกคนว่านายรู้ว่าพัดมันสร้างมลทิน
พูดสิ ไม่มีใครเชื่อนายหรอก
ฉันโธ่โอ้
ฉันจะพลาดโอกาสดีๆ แบบนี้ไม่ได้แน่ ความรู้สึกโดนหักหลังนี้เป็นแรงบันดาลใจอันทรงพลังให้แมกกาคูมาของฉัน นูรู Dark Wings Rise คากี้พลังแกเป็นของฉัน โวยาชเมกาคูมา King of Plastic ฉันคือโมนา นายอยากจะได้พลังเพื่อไปล้างแค้นให้กับคนที่หักหลังนายบ้างไหมล่ะ
และพิสูจน์ว่าพลาสติกนั้นมันแสนวิเศษ
ใช่แล้วล่ะ พอเล่นพลังแกเป็นของฉัน ทายโอน เพื่อช่วยในการต่อสู้ฉันจะให้พลังแห่งการกระทำกับนายซึ่งนายสามารถทำให้คนที่พยายามหนีนายหยุดชะงักได้
โอ้
ว่ายังไงล่ะอังเดรตอนนี้นายไม่เชื่อในประโยชน์ของพลาสติกและเงินแล้วใช่ไหมล่ะ
เบอร์แทรน
จากนี้ไปต้องเรียกฉัน King of Plastic และฉันจะย้ำให้นายรู้ว่าพลาสติกนั้นมันแสนวิเศษ
ไม่นะช่วยด้วยรปภ ได้โปรดถ้าต้องการนะฉันสามารถติดตั้งเครื่องขายพัดพลาสติกของนายใหม่ได้นะ
มันไม่จำเป็นหรอกนะเมืองนี้ไม่ต้องการนายกเล็กที่ไร้ประโยชน์แต่ที่มันต้องการคือราชาแห่งพลาสติก พลาสติกนั้นมันแสนวิเศษ
ในนามของกฎหมายหยุด หยุด
นายสิหยุด เฮ้ย วิเศษมาก นายน่ะเป็นของเล่นของนายกและตอนนี้นายต้องแต่งตัวให้เหมือนหน่อยนั่นคือเป็นของเล่นพลาสติกไงล่ะ พลาสติกนี่มันแสนวิเศษจริงๆเลย และตอนนี้ก็ตานายแล้วกาเบรียลอาเกรส
แต่ฉันเกรงว่าตอนนี้กาเบรียลอาเกรสคงยังไม่ว่างหรอกนะ
หนีฮาวนูชี่
หนีฮาวนูชี่ มันยังไม่ใช่ใช่ไหม
เกือบทำได้แล้วละเธอทักทายได้ดีแล้วแต่จำเอาไว้นะพยางค์สุดท้ายของคุณนายมีเสียงหล่นลงนูชี่
นูชี่
อืมอืม
มันแย่จนฉันทำฟ้าผ่าเลยเหรอเออ
ฉันสัญญากับพ่อว่าถ้ามีปัญหาจะกลับบ้านทันทีเธอจะไม่เป็นอะไรนะ
ไม่เป็นอย่าห่วงเลยฉันต้องทบทวนภาษาจีนกลาง
โอเคงั้นเจอกันนะ
อืม
จะช้าไม่ได้แล้วยิ่งแคทนัวรีบช่วยปารีสเอเดรียนก็จะกลับไปหามาริเน็ตเร็วขึ้น
และฉันจะได้กินกามองแบลเร็วขึ้น
แบล็คคลอเอา
โมนาคสร้างมลพิษกับวายร้ายของเขาอีกคนแล้ว ชิคกี้ปัดออน เย้
เหมียวสาวน้อย
มาได้พอดีเลยแมวเหมียวดูนี่สิมีวายร้ายคนใหม่มาแล้ว
และเขาไปที่บ้านของนักออกแบบชื่อดังกาเบรียลอาเกรส
และลูกเขาเอเรียน
ว่าอะไรนะ
เราจะเสียเวลาไม่ได้แล้วฮึบ
ไม่มีอะไรจะหยุดยุคสมัยแห่งพลาสติกได้
ไม่นะ ไม่ได้ยินข่าวเหรอพลาสติกมันตกยุคไปแล้วนะ
นี่เป็นความผิดของกาเบรียลอาเกรสเขาจะต้องชดใช้
ฮะ
Ladybug เธอเป็นอะไรมากไหม
พอดี Ladybug กับแคทนัวกลายเป็นรูปปั้นพลาสติกแล้ว มิราคิวลัสของพวกนั้นจะเป็นของฉัน ส่งมาให้ฉันถึงที่ประตู
เฮ้ยเขาทำให้พลอยของฉันเป็นพลาสติก
นายคือเจ้าของกิจการที่ทำพัดสร้างมลพิษราชาแห่งพลาสติกงั้นเหรอ
ราชามลพิษมากกว่า
ข้อมูลผิดแล้วพลาสติกนั้นมันแสนวิอุ
ที่วิเศษคือได้โค่นล้มนายและหยุดมลพิษที่นายสร้างมา
ให้ทิ้งบัลลังก์ฉันเหรอไม่มีทาง
เธอไม่อยากแก้แค้นกาเบรียลอาเกรสเหรอ
เขาคงมีศัตรูมากกว่าหนึ่งคนแน่
อย่าลืมข้อตกลงของเราล่ะ
ได้ได้ถึงแม้จะไม่ใช่พลาสติกฉันก็จะเอาอัญมณีวิเศษมาให้ แล้วฉันจะต้องได้แก้แค้นด้วย มาล้อเลียนราชาอย่างฉันแบบนี้ไม่ปล่อยให้ลอยนวลหรอกนะ ปาร์ตี้ที่ไม่มีแก้วพลาสติกหรือลูกโป่งพลาสติกและไม่มีราชาแห่งพลาสติกมันไม่ใช่ปาร์ตี้จริงๆหรอก อย่าเพิ่งไปด้วยพลังของฉันพวกนายจะได้อยู่ไปตลอดกาลแล้วจะได้เข้าใจพลาสติกนั้นมันแสนวิเศษ
ไปซ่อนใต้ท้องเรือ ลัคกี้ชาร์ม ถุงพลาสติกเหรอ
พลังพิเศษของเธอนี่มีอารมณ์ขันดีนะ
แบบนี้มันก็พิสูจน์แล้วว่าพลาสติกนั้นยิ่งใหญ่จริงๆ
อย่างน้อยก็เปลี่ยนมันเป็นพลาสติกไม่ได้
เพราะว่ามันเป็นพลาสติกอยู่แล้วคิดได้ดีแคทนัว
ยินดีช่วยสาวน้อย
เราต้องการพลาสติกอีกเอาพลาสติกมาเยอะๆเลย
ในที่สุดความคิดที่ฉลาด
พูดจริงเหรอสาวน้อย
จริงจังสุดๆแล้วล่ะแมวเหมียวฉันต้องการพลาสติกมากเท่ากับที่มันมีในแม่น้ำเลย
ฮะ ต้องทำให้ระบบบำบัดน้ำทำงานอีกครั้ง
แต่ว่ามันจะสร้างปัญหาเหมือนกับคราวที่แล้วนะ
เครื่องยนต์จะรับไม่ไหวนะออยา
แต่ว่าครั้งนี้ Ladybug จะแก้ทุกอย่างให้
CatNoir ไปที่ใต้ท้องเรือเลย
ไปที่ปลอดภัยทุกๆคนเหรอ แคตตาคลิซึม เพื่อ
ไม่มีความชั่วร้ายแล้วแมกกาคูมา ทำลายความชั่วร้าย ได้แล้ว บ๊ายบายผีเสื้อตัวน้อย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ขยะแขยงที่สุดเลยจะไม่ช่วยฉันหน่อยเหรอ
นี่คือสิ่งที่สัตว์เป็นล้านๆตัวทั่วโลกกำลังจะต้องเผชิญนะ
และพวกมันก็ไม่มีซูเปอร์ฮีโร่เพื่อมาช่วยเหลือพวกมันด้วย
โอเค บางทีพลาสติกอาจจะไม่ได้วิเศษเสมอไป
จากนี้ไปให้ผลิตภัณฑ์ของคุณทำจากสิ่งที่ใช้ใหม่หรือรีไซเคิลได้และใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้นะ
จริงด้วยฉันว่าฉันไม่เคยเข้าใจถึงมลพิษพลาสติกมาก่อนจนกระทั่งตอนนี้
คุณเบอร์แทรนนี่คือเครื่องรางวิเศษให้คุณจดจำหนทางที่ดีของคุณ มิราคิวลัส Ladybug
โอ้ โอ้
เจ้าพ่อโรงงานเบอร์แทรนคิงเป็นที่รู้จักว่าราชาแห่งพลาสติกได้ทุ่มทุนซ่อมเรือบ้านซึ่งได้ทำความสะอาดขยะพลาสติกที่คอยปนเปื้อนแม่น้ำแซนออกไปจนหมด
ผมเลิกใช้พลาสติกที่ไม่ย่อยสลายผมไม่อยากจะต้องรับผิดชอบปัญหาอีกแล้วผมอยากจะเป็นผู้แก้ปัญหา ตอนนี้ลูกสาวของเราทำให้เรารับรู้ถึงปัญหาแล้ว เราจะใช้ไม้ตีทำจากไม้ แก้วทำจากเส้นฟางและถุงผ้า
ทุกอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใช้ซ้ำได้และรีไซเคิลได้
เด็กๆที่เป็นผู้สร้างแคมเปญเรียกร้องให้เราตระหนักปัญหานี้ สามารถสร้างการตื่นตัวไปทั่วโลกได้ เป็นพลังมหัศจรรย์จริงๆเลยค่ะ